สวัสดีนะครับอยู่กับเรานะครับ เช้า วันที่ 21 นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สั่งสุพรรษาเองเลยนะครับนี่สั่งสุพรรษานอนเลยนะครับเพราะว่า เก็บกวาดมูลนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็ เป็นดินใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ สั่งให้นอนเลยนะครับนี่นะครับ เขาไม่ดื้อนะครับเนี่ยสุพรรษาเขาไม่ดื้อนะครับต้นอ้อก็ไม่ดื้อนะครับนี่ สั่งให้นอนเขาก็นอนนะครับ นี่นะครับ เขาไม่กวนไม่อะไรนะครับ นี่นะครับ บอกให้นอนเขาก็นอนลงให้นะครับ นี่นอนนิ่งๆท่าที่สวยเลยนะครับ นี่นะครับแม่ควานก็เป็นผู้จัดการเองเลยนะครับ แต่ว่าผมก็กำลังเอาขยะไปทิ้งเอาอะไรไปทิ้งมาก็ มานั่งเล่นก็แม่ควานเขาก็กวาดรอนะครับ ตอนแรกสุพรรษาเขาก็เดินอยู่นะครับ ไปก็แม่ควานบอกว่าให้นอนลงนะครับ ให้นอนลง นี่ครับถือว่าก็โอเคอยู่นะครับนี่ สั่งก็นอนลงนะครับ ทางด้านนี้ก็มองใหญ่เลยนะครับนี่ ตาพิบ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 เลยนะครับ ทางแม่กำไรนะครับนี่ วายจามด้วยอันนี้ไปไหนมาครับนี่ ไปใส่มา ฮะไปใส่มา ฮะ ไปเรียนมา วายไปเรียนมาเพิ่นว่า นี่นะครับ ปัดกวาดให้เขาพอนอนสบายๆนะครับไม่ต้องกวนใจเขานะครับนี่ โอ้อาจจะมี เสียงเครื่องตัดหญ้าด้วยนะครับเพราะว่าเขามาตัดตอฟางไปให้ช้างนะครับนี่ ทางเนี้ยด้านนี้ก็เขาจะตัดตอฟางไปให้ช้างนะครับ นี่ต่อสั่งข้าวนะครับไปให้ช้างกินนะครับ นี่เขาก็กำลังตัดอยู่นะครับนี่ ก็จะอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ นี่นะครับทางนี้มันจะชัดนะครับทางเมื่อกี้มันอาจจะย้อนแสงนะครับ นี่สั่งให้นอนแล้วก็ไม่ค่อยอยากลุกนะครับนี่ ถ้าได้นอนแล้วก็ไม่ค่อยอยากลุกนะครับ <laughs> เอาไม้แหย่ตูดนะครับนี่ ขนาดว่าเอาไม้แหย่ดากยังไม่ได้อยากลุกเลยนะครับ ถ้านอนนี่สวยมากเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ สั่งให้นอนก็นอนนะครับ สั่งให้ลุกไม่อยากลุกนะครับนี่ นี่นะครับโอ้ นี่นะครับความรักนะครับ นี่ โอ้นอนนานจริงๆครับนี่ นี่นะ แม่กำไรนอนไม่ได้อย่างนี้นะครับแม่กำไร นอนไม่ได้อย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่กล้า ทิ้งตัวลงนอนครับ ก็พยายามให้เขานอนหลายทีแล้วครับแต่เขาไม่ยอมนอนลงอย่างนี้นะครับ เล่นเนี่ย สางทางต้นออก นี่นะครับไม่ยอมลุกนะครับ ไม่ยอมลุกนะครับนั่ง ท่านิ่งๆสวยๆนะครับนี่นะครับ ไม่อยากลุกนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนะครับกับสุพรรษาแม่ควานสั่งให้นอนนะครับ แม่ควานสั่งให้นอนเขาก็นอนนะครับเขาไม่บอกยากนะครับนี่ เขาไม่บอกยากนะครับ จะบอกยากหน่อยแต่พ่อควานนะครับ แต่น้องช้างไม่บอกยากครับแต่จะบอกยากหน่อยแต่พ่อควานนะครับเพราะว่า บอกยากครับ ถึงเวลานอนก็นอนนะครับ นี่นะครับลุกมาแล้วก็เป็นสะเงอะสะแงะนะครับนี่ ไม่สดใสนะครับโอ้ยหาแต่แนวเล่นหาแต่แนวกินนะครับพวกเขานี่ นะครับ ส่วนน้องหมาก็จะนอนคนละมุมคนละเจนะครับน้องหมาครับนอนอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับนี่ บางตัวก็นอนใต้ถุนบ้านนะครับ บางตัวก็นอนใต้ถุนบ้านก็นอนใต้เตียงนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนี่บรรยากาศตอนเช้าๆอากาศเย็นๆนะครับลมเย็นๆมากเลยนะครับ น้องช้างก็โอ้นอนดีมากเลยนะครับเมื่อคืนนี้นอนดีกันทุกคืนนะครับ หลับหัวชนกันเลยครับต้นอ้อกับสุพรรษานี่ แม่กำไรก็หันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งทางด้านห้องน้ำครับนอน นี่นะครับ ส่วนน้องพีน้องตังก็เล่นฝั่งทางด้านนู้นครับทางด้านหลังเสื้อแดงๆหน้าห้องน้ำนะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย